อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เจ้าแมลงเต่าทองมันบุกสวนของหมูอ้วนนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปดูวิธีการกำจัดเจ้าแมลงเต่าทองที่สีสันสวยงามนะคะ แต่มันกินต้นไม้ใบไม้ของเราเนี่ยจนจะหมดอยู่แล้วนะคะ ซึ่งหมูอ้วนปลูกต้นมะกอกน้ำเอาไว้นะคะกำลังงามออกดอกออกช่อ แต่ว่าใบหงิกใบงอและใบมีมูลมีขี้ของแมลงเต่าทอง เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ว่าจะกำจัดมันได้ไหมไปค่ะ นี่ชีวิตเจ้าแมลงเต่าทองจะหาไม่นะคะ เพราะว่าหมูอ้วนทนกับแมลงเต่าทองมาถึง2อาทิตย์แล้วนะคะ อุปกรณ์ที่หมูอ้วนเตรียมที่จะกำจัดแมลงเต่าทองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย น้ำ หมักพริกแกงนะคะ น้ำหมักพริกแกงเนี่ยหมูอ้วนนำพริกแกงที่เหลือใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงเผ็ดแกงส้มนะคะ แกงเหลืองแกงใต้ได้หมดเลยนะคะ เอามาหมักกับกากน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ในอัตราส่วนที่เพียงพอพอดีกันนะคะ แค่ให้พริกแกงละลายในน้ำเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใส่กากน้ำตาลให้เป็นสีดำนะคะ หล่อเลี้ยงไว้จนเกิดฝ้าขาวแบบนี้นะคะ เท่ากับมีจุลินทรีย์เรียบร้อย แล้วก็เจ้าคุณสมบัติของพริกแกงที่จะออกมากำจัดแมลงเนี่ย มันก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเผ็ดร้อนนะคะ จะทำให้แมลงเนี่ยแสบตัวแสบตานะคะ ก็ไม่อยากอยู่ใกล้นั่นเองนะคะ แล้วอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่จะไปกำจัดแมลงเต่าทองในวันนี้ก็คือน้ำหมักยาเส้น นะคะ น้ำหมักยาเส้นเนี่ยหมูอ้วนใช้ยาเส้น2ห่อนะคะ แช่น้ำ 1.5 ลิตรนะคะ ไว้ 1 คืนนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผสมด้วยกันนะคะ และที่ขาดไม่ได้ตัวน้ำหมักยาเส้นเนี่ยก็จะทำให้มีกลิ่นฉุนนะคะ แมลงเขาก็จะไม่ค่อยชอบกลิ่นของยาเส้นนะคะ ถ้าเขาเจอเขาก็จะบินหนีไป และอีกหนึ่งตัวก็คือเหล้าขาวนะคะ เหล้าขาวนี้ก็จะมีฤทธิ์ทำให้กลิ่นฉุนรุนแรงนะคะ แมลงก็จะไม่ชอบนะคะ เขาก็จะบินหนีไปนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่หมูอ้วนจะผสมรวมกันในวันนี้ก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เขาแสบร้อนแสบหูแสบตาบินหนีไปนะคะ หมูอ้วนจะเอาทั้ง4อย่างที่หมักแล้วเรียบร้อยเนี่ยมาผสมรวมกันแล้วไปกำจัดเจ้าแมลงเต่าทองตัวเมื่อกี้นี้นะคะ ให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย แมลงเต่าทองต้องหายไป เดี๋ยวมาดูวิธีการผสมค่ะ แล้ววิธีการตวงการผสมนะคะ 4น้ำหมักทั้ง4อย่างนี้เข้าร่วมด้วยกันนะคะ หมูอ้วนจะใช้แก้วตวงนะคะ 1 แก้วนะคะ จะนำทั้งหมดเนี่ยอย่างละ1แก้วผสมรวมกันจนกลายเป็นน้ำหัวเชื้อและเราค่อยไปขยายใช้กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาตวงกันเลยนะคะ แก้วแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ตวงให้เท่ากันคืออย่างละ1แก้วนะคะ อันนี้น้ำส้มนะคะ น้ำส้ม1แก้วตวงนะคะเทลงไปเลย ต่อไปก็จะเป็นเหล้าขาวนะคะ ฉุนมากนะคะ ดมละเมา <laughs> เหล้าขาว1ถ้วยตวงนะคะ นี่นะคะผสมลงไป แล้วก็ สูตรยาเส้นนะคะ อันนี้เราเขย่าก่อนก็ได้เนาะ เพราะเราแช่ไว้เมื่อคืน สองห่อนะคะในขวดนี้2ห่อ เดี๋ยวน้ำหมูอ้วนจะตวงนะคะสูตรยาเส้น แต่เวลาที่เราจะเทสูตรยาเส้นเนี่ยต้องกรองนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเศษมันจะไปตันไปอุดป๊อกกี้เรานะคะ เราก็จะกรองด้วย กระชอนน้อยนะคะกรองลงไปเลย นี่เห็นไหมคะมันก็จะมีเศษตัวนี้เดี๋ยวมันจะไปอุดป๊อกกี้นะคะ เสร็จแล้วก็สูตรพริกแกงอีก1แก้วนะคะ สูตรพริกแกงนะคะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยสามารถทำติดบ้านเอาไว้ได้เลยคือสูตรเนี้ยใช้ได้ผลกับแมลงหลายๆชนิดแต่ว่าก็ต้องขยันทำนะคะสูตรนี้อายุยืนนะคะเก็บไว้ทุก3เดือนเนี่ยเราก็เติมกากน้ำตาลลงไปนะคะเป็นการเลี้ยงจุลินทรีย์ในสูตรพริกแกงนั่นเองนะคะมีหลายๆคนถามหมูอ้วนนะคะว่าทำไมต้องใช้กากน้ำตาลในการหมัก น้ำยาไล่แมลงสูตรพริกสดนะคะหมูอ้วนก็จะอธิบายแบบนี้นะคะว่า ตัวกากน้ำตาลเนี่ยเขามีคุณสมบัตินะคะในการที่จะหล่อเลี้ยงจุลินทรีย์นะคะที่อยู่ในพริกนะคะหรือในจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยเขามีฤทธิ์ที่จะหล่อเลี้ยงนะคะและก็มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือกำจัดเจ้าเชื้อแบคทีเรียต่างๆนั่นเองนะคะเมื่อเราผสมกากน้ำตาลเข้าไปกับน้ำหมักแล้วเนี่ยกากน้ำตาลก็จะไปดึงดูดนะคะจุลินทรีย์ตัวดีในพริกเนี่ยนอกจากที่จะไล่แมลงแล้วเนี่ยยังช่วยบำรุงรักษาต้นพืชนะคะแล้วก็ฆ่าเพลี้ยได้ด้วยนั่นเองค่ะก็เลยแนะนำให้ใช้กากน้ำตาลนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะเทพริกลงไปนะคะเราก็ต้องกรองนะคะสูตรพริกจะมีเม็ดพริกมีกากพริกอยู่ นี่เห็นไหมคะกากพริกเยอะแยะเลยนะคะเสร็จแล้วเราจะเอาทั้ง4ส่วนนี้มาผสมรวมกันแล้วใช้งานค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่เลยนี่คือหัวเชื้อนะคะถ้าเอาตัวนี้ไปฉีดใบพืชเนี่ยคือไหม้เลยนะคะถ้าไม่ผสมน้ำเดี๋ยวเราจะผสมน้ำ1ลิตรนะคะในการ กำจัดไล่แมลงนะคะถ้าเป็นต้นพืชเล็กๆเนี่ยก็แค่3ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรนะคะแต่ถ้าเป็นเจ้าต้นมะกอกเมื่อกี้เราจะต้องใช้กันรุนแรงหน่อยนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะเตรียมเครื่องผสมค่ะ ส่วนผสมที่หมูอ้วนจะใช้ในวันนี้ก็คือ น้ำยานะคะไล่แมลงเนี่ย1แก้วนะคะกับน้ำเปล่านะคะ2แก้วนะคะซึ่งเป็นสูตรเข้มข้นมากนะคะสูตรนี้ไม่สามารถใช้กับผักใบอ่อนได้นะคะแต่ตัวนี้คือต้นมะกอกหมูอ้วนมันสมบูรณ์มันแข็งแรงแล้วนะคะมันแก่แล้วกำลังมีดอกออกลูกนะคะ ช่วยได้ <laughs> นี่นะคะ ได้ สูตรเข้มข้น1แก้วนะคะกระดกเลยไหม <laughs> มีกลิ่นเหล้าขาวฉุนมากนะคะเราใส่ไป1แก้วเลย นี่นะคะ1แก้ว ทุกคนตวงอัตราส่วนแค่1:2นะคะก็คือ1แก้วต่อน้ำ2แก้วนะคะตามแก้วที่บ้านมีเลยนะคะอันนี้น้ำเปล่าแก้วที่1นะคะ น้ำเปล่าแก้วที่2นะคะ1:2นะคะเต่าทองรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องค่ะเดี๋ยวรู้เรื่อง เสร็จแล้วนะคะไปดูผลงานกันค่ะ <laughs> ไปค่ะเต่าทอง <laughs> ได้แล้วนะคะสีพลังเทพของเรานะคะเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวเต่าทองรู้เรื่องไปเลยค่ะทุกคน กินมานานแล้วเนี่ยกินมาจนจะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ฉีดนะคะเจ้าน้ำยาไล่แมลงนะคะกับเต่าทองนะคะฟิตฟิตนะคะเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง เดี๋ยวรู้เรื่องนะคะเดี๋ยวรู้เรื่อง อันนี้แค่ไล่นะคะไม่ให้อยู่นะคะไม่ได้ถึงกับตายนะคะอุ้ยหนีใหญ่เลยนะคะเห็นไหมคะ สาวใหญ่เลยสาวใหญ่เลยแสบตาแสบหูแสบตัวนะคะอันนี้ไม่ได้ทำให้เขาตายนะคะ ไม่ได้ทำให้ตายนะคะแต่ว่าทำให้อยู่ไม่ได้นะคะ ไปเลยนะคะไปอยู่ที่อื่นเลย นะคะเราก็จะฉีดไล่หมดเลยนะคะอันนี้คืออัตราส่วนที่หมูอ้วนผสมเมื่อกี้ก็คือ1:2นะคะน้ำยาไล่แมลงเนี่ย1ส่วนนะคะแล้วก็น้ำเปล่า2ส่วนเราจะต้องให้เข้มข้นเลยเพราะว่าเจ้าต้นมะกอกของเราเนี่ยมันใบมันแข็งแล้วมันแก่แล้วนะคะ เนี่ยกินจนใบหงิกใบงอไปแล้วเนี่ย ฉุนมากนะคะ เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวรู้เรื่องนะคะแต่เมื่อกี้ล่วงไปแล้ว1นะคะเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะมาดูผลงานกันนะคะว่ายังอยู่ไหม
หลังจากที่เรา กำจัดเจ้าแมลงเต่าทองเมื่อวานนี้นะคะด้วยน้ำหมักสีพลังเทพของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานว่าแมลงเต่าทองเนี่ยไปไหมหรือยังอยู่นะคะมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะมันยังอยู่นะคะแถมยังพาเพื่อนมาปาร์ตี้ด้วยนะคะเพิ่มปริมาณขึ้นด้วยใส่ชอบกินเหล้าขาวแน่เลยนะมันยังอยู่มันยังอยู่เดี๋ยวรู้เรื่องนะคะวันนี้หมูอ้วนจะ จัดการเพิ่มพลังให้นะคะ เมื่อวานนี้เราอาจจะผสมเจือจางไปเดี๋ยววันนี้จะผสมเพิ่มขึ้นให้มันเข้มข้นนะคะด้วยอัตราส่วน1:1ไปเลยนะคะน้ำหมักพริก1ส่วน น้ำหมักยาสูบ1ส่วนน้ำเปล่า1ส่วนนะคะแล้วก็ยังเพิ่ม BT กับ BV อีกอย่างละส่วนด้วยนะคะแล้วก็น้ำหมักมะพร้าวอีก1ส่วน เดี๋ยวหมูอ้วนจะลองฉีดพ่นดูว่าจะจัดการได้ไหมนะคะเจ้าแมลงเต่าทองมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย บินเหมือนกันนะคะอันหนีด้วยหนีด้วยอ้าวหนีด้วยนะคะ เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องนะคะเมื่อคืนนี้ สงสัยปาร์ตี้เหล้าขาวของเรา เดี๋ยวหมูอ้วนจะลองฉีดใหม่นะคะอีกรอบนึงแล้วตอนเย็นก็จะมาดูว่า ยังไงนะคะยังอยู่หรือไม่ ฉีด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 อันนี้ก็คือไม่ได้ฆ่าเขานะคะไล่เฉย ตัวนี้ด้วยนะคะ นี่ ฉีดไปเลยนะคะ แล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาดูผลงานกันว่าเราเพิ่มปริมาณน้ำยาไล่แมลงไปแล้วเนี่ยแล้วก็ผสม BT BV เข้าไปน้ำหมักมะพร้าวเข้าไปเนี่ย เราจะจัดการเจ้าแมลงเต่าทองได้ไหมนะคะพรุ่งนี้เช้ามาพบกันอีกรอบนะคะ
ค่ะหลังจากเมื่อวานที่เราใช้สูตรเข้มข้นนะคะกับเจ้าแมลงเต่าทองสีชมพูแสนสวยเนี่ยแต่ผลปรากฏว่าไม่เป็นผลสำเร็จกับเขานะคะเพราะว่าเขายังอยู่เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเขายังอยู่แล้วใบมะกอกของหมูอ้วนเนี่ยก็เริ่มหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะนอกจากไม่เป็นผลสำเร็จกับเขาแล้วเนี่ยเหมือนมีการจัดปาร์ตี้ด้วยเรียกเพื่อนมาเพิ่มนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของเหล้าขาว เพลินกันไปเลยนะคะ วันนี้ หมูอ้วนก็เลยจะมาพาทำเทคนิคสุดท้าย ซึ่ง เราจะไม่ฉีดไล่แล้วนะคะวันนี้เทคนิคสุดท้ายก็คือเราจะเตรียมขวดน้ำมา1ขวดมีฝาปิดนะคะและเราก็จะจับเขาไปปล่อยที่อื่นนะคะเป็นการแก้ไขที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเจ้าแมลงตัวดื้อตัวนี้นะคะนั้นเดี๋ยวเราไปจับเขาใส่ขวดกันเลยค่ะ การจับแมลงนะคะจับเบาๆทีละตัวนะคะเขาให้พี่โก้จับนะคะแมลงมันดิ้นนะให้มันบินนะคะมันบิน มันบินมันบินมันบินนี่ตัวพยายามจับนะคะ ถ้าเห็นก็คือจับออกเห็นก็คือจับออกนะคะรับประกันได้เดี๋ยวหมดนะคะไม่ได้ทำร้ายเขาด้วย พี่โก้จับอยู่นะคะนี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ หมูอ้วนไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ตัว จับออกอย่างนี้เลยนี่ ถ้าเห็นก็คือจับออกนะคะพยายามทำอย่างเงี้ยทุกวันเดี๋ยวก็หมดไปนะคะ แล้วเอาไปปล่อยที่อื่นนะคะไปปล่อยไกล <laughs> พี่โก้จับทันด้วย <laughs> ที่พื้นก็มีนะคะ พี่โก้ดูดีๆที่พื้นนะก็มีมันหมกตัวอยู่ ต้องหาดีๆได้แล้วนะคะแมลงเต่าทองสีชมพูนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปล่อยเลยนะคะไม่ไหวแล้วนะคะไม่ฉีดไม่ไล่แล้วเอาปล่อยอย่างเดียวนะคะนี่ก็คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะคะถ้าเราใช้น้ำยาไล่แมลงสูตรต่างๆเนี่ยฉีดพ่นแล้วยังไม่สามารถกำจัดได้นะคะก็ ทำแบบนี้เลยนะคะจับไปปล่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหอยทากหรือหอยเจดีนะคะถ้าเรา ไล่แล้วไม่ไปเนี่ยก็พยายามจับทุกวันนะคะจับไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหมดไปแต่ว่าเราก็อย่าทิ้งการบำรุงพืชของเราด้วยน้ำหมัก3สูตรเนี่ยทำให้พืชแข็งแรงถ้าพืชแข็งแรงโตไวเนี่ยแมลงพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยเข้ามานั่นเองนะคะแต่ถ้ามีมาแล้วให้จับออกแล้วก็พยายามพ่นไล่นะคะใช้กันทุกวิธีควบคู่กันไปเพื่อที่จะป้องกันต้นไม้ของเรานั่นเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้หมูอ้วนก็มีเทคนิคดีๆมาบอกทุกๆคนเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครจะ เห็นไอเดียหมูอ้วนแล้วก็สามารถนำไปทำตามลอกเลียนแบบได้เลยนะคะหมูอ้วนยินดีนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้านะคะหมูอ้วนมีอะไรดีๆก็จะมาลงคลิปแนะนำทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้หมูอ้วนขอลาทุกคนไปกับเจ้าแมลงเต่าทองสีชมพูนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พาเขาไปปล่อยก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องพยายามจับทุกวันนะคะช่วงนี้ ก็กำลังดอกบานแล้วนะคะ ได้กี่ตัวได้กี่ตัวได้กี่ตัว นี่นะ
1 2 3 4 5 6ได้หกตัว
ได้6ตัวแล้วนะคะ6ตัวแล้ว เดี๋ยวจะจัดการมันเรื่อยๆนี่ค่ะ ไม่ทำร้ายนะคะพาย้ายถิ่นฐานเลยนะคะ อ๋อนี่มันมาแอบอยู่ที่กิ่งมะรุมด้วยนะคะ เฮ้ยไม่ทันแล้วโอ้โห